ถ้าเป็นแต่ก่อนนะทุกคนก็อาจจะมองเออแทงหน่วงหรือเปล่าหลบไม่ได้หรือเปล่าแต่พอมันมีไออันใหม่ขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แล้วลองคิดเล่นๆถ้าผมไม่มี GoPro ช็อตนี้ดิ ผมไม่มีสิทธิ์ที่อธิบายอะไรแน่ๆตอนที่ผมคุยกับพี่ต๊อดอะที่เขาเรียกที่สภาประกาศเรียกแล้วพี่ต๊อดอยากคุยกับผมอะ เอาเจ้าตัวมาคุยผมก็คุยได้นะผมไม่ได้ติดใจอะไรเขานะ หลายๆคนบอกว่าเขาแทงบล็อกมาแล้ว บล็อกบล็อกแต่มันมันบล็อกยังไงอะบล็อกแบบพร้อมกันอะมันไม่ใช่บล็อกแบบผมแทงไม่ได้อะ แล้วผมก็รีตัวเนี่ยเห็นปะ ผมก็แทงไป เนี่ยภาพเขาคือหลบแต่ภาพผมมันไม่หลบเว้ย
ใครใครใครที่เป็นแฟนคลับของฮิโรชิหรือว่าแฟนคลับน้องมันอย่างเงี้ยไม่ต้องไปรำอีกฝั่งก็ได้นะ คือถ้าคือถึงเขาแขวนมาอย่างไงอะคิดว่าถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งมันน้องมันสาดแล้วคุยได้คุยถ้าได้จบรีนะถ้าจบกันดีแล้วได้คุยกันอ่ะผมคิดว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาชี้แจงให้อยู่แล้วอ่ะ
ฟังเขาเลยนะคนดูฟังเขา
แต่ตอนนี้มันมีปัญหากันอยู่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเขาอาจจะไม่ได้รับรู้ด้วยว่าตอนนี้น้องมันเจออะไรบ้างไงเครื่องแบบเรื่องทักมาด่าข้างนอกหรือว่าที่มันเป็นผลกับข้างนอกน้องที่น้องมันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ย
เอาไปโพสในกลุ่มไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปตามด่ามันขนาดนั้นก็ได้
ถ้าไปโพสในกลุ่มยังไงผมก็โดนลำอยู่ดีครับ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูมัน
มันไม่ใช่พื้นที่ของผมไง
ส่วนเรื่องของฝั่งนู้นอย่างที่บอกเลยว่าอันนี้เขาคิดยังไงเขามีสิทธิ์แล้วแต่เขาคิดแต่เราเราเป็นคนดูเรา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยากให้อยู่ในฐานที่เข้าใจดีกว่า
อย่าไปลำกันอย่าไปลำเขาไม่เอา
แล้วเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจบรีนี้เดี๋ยวน่าจะได้คุยกันอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ได้เดี๋ยวเขาตัดสินกันอีกทีก็ได้ถ้าเกิดไม่ชอบอ่ะ
จริง
ใช่ใช่เดี๋ยวทางสตรีมเมอร์ฝั่งนู้นเขาก็ออกมาคุยเหมือนกัน
ดาบเคลียร์แชทหน่อยเดี๋ยวดาบ
แต่ให้เรื่องตรงนั้นผ่านไปก่อนเพราะมีหลายเคสด้วยเดี๋ยวเคลียร์ไปทีละเคสเนาะ
ดาบดาบเคลียร์แชทหน่อย
นั่นแหละอ่ะบอสเองก็คุยไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปรับรถก่อนไอ้น้อง
ได้พี่ได้ได้ ดาบดาบเคลียร์แชทหน่อยแป๊บนึงผมเอาอันนี้มาให้ดู แป๊บนึงนะ ดาบไม่ต้องเปิดโหมดป้องกันดาบ เอาเป็นอันนี้พอ ไอเคลียร์แชทอะ น่าจะตีครับหลังรีมีตีแล้วประกาศแล้ว คือแป๊บนึงนะ มันหาไม่เจอวะ แล้วอีกอย่างที่เขาบอกว่าดูยังไงก็โปรอ่ะไม่ไม่ ผมไม่เข้าใจว่าเช็คแล้วคือยังไม่จบหรอหรือว่าไง ผมไม่ได้โปรจริงๆเว้ย ไม่งั้นจะไม่ให้นั่งเขาเช็คเข้าคอมมาอย่างไวทำไมวะ ผมพูดถูกปะล่ะ ผมแม่งไม่ตุกติกอะไรเลยนะเว้ยตอนเขาเรียกอะ ตีห้าสิบครับห้าสิบใบ น่า อันนี้สภาประกาศเล่นน่าจะต้องเล่นแหละครับแต่ไม่รู้จะเอาไงกัน อันนี้ผมไม่รู้นะว่ากันยังไงผม ไม่อยากจะลำอะไร มามาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีก ผมก็คิดว่านายกประกาศเรียกผมหรืออะไรนะ อ่ะจอขึ้นปะ ครับผมกับพี่คนที่ติดตาม นะคือเมื่อวานเนี้ย อันนี้หลังจากที่เขาดึงไปรอบแรกนะเขาก็ประกาศในประเทศคิดว่านายกอะจะเรียกคุย อีกรอบ ผมไม่เคยโดนประกาศเรียกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ไป เนี่ยผมก็ผมก็ว่าผมก็เล่นปกตินะ อันนี้คือคนคนเดียวกันนะที่มีคลิปเป็นดราม่าอยู่ตอนเนี้ย ผมเมื่อคืนนี้พวกผมแพ้ไฟไงผมเลยต้องเอาตัวรอดก็ตรงๆก็หนีแหละ ผมก็หนีลงน้ำเขาก็ตามผมมา คนเดียวกันนะ <coughs> อ่ะผมก็ว่าแต่เขาตายแต่เขาตายแต่ผมไม่อุ้มศพไปเพราะว่าผมต้องการที่จะหนีไม่ต้องการที่จะอุ้ม มันไม่มีอะไรเลยเว้ยคนดูจริงๆแล้ว อ๋อผมลืมแก้โทษทีเดี๋ยวผมแก้ชื่อ stream ให้ เขาคุยกันครับผมผมเข้าไปคุยไม่ได้เดี๋ยวผมต้องมาชี้แจงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาเอาไงต่อเดี๋ยวเขาบอกผมเอง น่าจะไปกันหมดแล้วน่าจะคุยกันเสร็จแล้ว โหลกูมาละไข่ใจเย็นนะอย่าลำนะไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 ไม่ลำไม่ลำ โอ้ย ผมไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์นะผมไม่ได้มา stream ทุกวันผมอันนี้พี่ฟ้าเขาลงผมเขาเลยเอามาให้แล้วผมก็ได้ชี้แจงพอดี อ๋อจะหมายถึงจะตีแก๊งไล่ต่ออย่างนี้ถูกไหมครับที่ที่เมนอะไรน่ะถ้าถ้าไม่มีเรื่องนี้ถูกปะ ผมไม่รู้อะไรมากคือผมก็เล่นปกตินี่แหละผมก็เพิ่งเข้ามา ผมก็เต็มที่กับทุกที่ไงแล้วผมก็เข้ามาตอนเทียร์ผมก็เล่นเต็มที่นะ ผมพูดตรงๆเลยผมเล่นเต็มที่ทุกแก๊งอะ <laughs> ใจเย็นพี่ถามตรงๆอีกแล้วเหรอไม่เอาไม่เอาคำถามนี้กลัว ใช่ใช่ผมปกป้องตัวเองแว่ผมเมื่อวานนี้ผมก็โพสต์หน้าเฟซไปแล้วผมก็ อ่ะผมผมยังเลือกที่จะไม่ลงหลักฐานไอ้ที่ผมไปแทงเขาถูกไหมแต่ว่าผมลงหลักฐานไอ้ที่นายกบอกว่าผมเช็คไม่เจอไม่เจอคือไม่เจอจริงๆอ่ะแบบว่าเช็คยังไงก็ไม่เจอเพราะมันไม่เจอเพราะกูไม่โปร ซี เอ็ม ดี หรอ ซี เอ็ม ดี ผมไม่เคยใช้เลยครับพี่ไม่ไม่เคยเลย ไม่เคยคิดจะโหลดหรือใช้ของใครเลย และไอ้พวก setting อะไรผมไม่เคยโหลดมาใช้เลยนะ ไปดูคลิปในช่องผมได้นะผมมี setting แจกอย่างเดียวคือ setting ภาพนะสาระเลยนะคนดู มีแต่ setting ภาพนะที่แจกอะแบบแค่ต้องภาพสวยอย่างเดียวอะ โอ้ยพี่กัดลั่นไป คิดดูดิถ้าแบบผมไม่มีอันนี้ผมผมพูดเฉยๆนะ ถ้าผม ถ้าเป็นแต่ก่อนนะทุกคนก็อาจจะมองเออแทงหน่วงหรือเปล่าหลบไม่ได้หรือเปล่าแต่พอมันมีไออันใหม่ขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แล้วลองคิดเล่นๆถ้าผมไม่มี GoPro ช็อตนี้ดิ ผมไม่มีสิทธิ์ที่อธิบายอะไรแน่ๆอะ ผมไม่รู้แล้วเขาเขาเก่งไม่เก่งผมให้เกียรติทุกคนอยู่แล้ว เชื่อปะตอนที่ผมคุยกับพี่ต๊อดอะที่เขาเรียกที่สภาประกาศเรียกแล้วพี่ต๊อดอยากคุยกับผมอะ เอาเจ้าตัวมาคุยผมก็คุยได้นะผมไม่ได้ติดใจอะไรกับเขานะ ตอนแรกผมเล่นเทียร์ซิลนี่แหละผมก็อยู่แก๊งแก๊งแบบที่ผมอยู่มานานอะ คือผมอยากสัมผัสได้เล่นบ่อยๆแบบไม่ใช่อยากเล่นบ่อยๆแต่อยาก run ๆเล่นๆผมก็เลย ขยับขึ้นมาเล่นเทียโกอยู่เทียผมเออก็สนุกดีนะเทียโกแล้วคราวเนี้ย เขาไปพักกันผมก็มาฮิโรชิแบบผมไม่รู้เว้ยว่าการที่เล่นเทียโกแล้วแบบเล่นกับแก๊ง อ่ะคือแบบยังไงแก๊งที่เขา มีสตรีมเมอร์หรือแบบผู้เล่นที่แบบอย่างเงี้ยผมไม่รู้เว้ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมก็เล่นปกติของผมแต่แบบแม่งผลกระทบแม่งวงกว้างนี่หว่า ใครจะทำให้รู้ว่าการเล่นเทียโกแม่งมันไม่ได้แค่แบบ แบบว่ายังไงอะ เล่นเทียซิลอาจจะโดน loop แค่ตีสองตีสามเล่นเทียโก loop ตีห้านี่ผมไม่ซีแต่ผมไม่คิดว่าวงกว้าง ที่ดราม่ามันจะกว้างขนาดเนี้ย get ปะ <laughs> พี่เขาผมขอถามตรงๆตรงจู่ผมมีตุ้ม ใช่พี่ตามนั้น ผมเพิ่งจบกับโอเวอร์มาเอง อย่าลำกันนะไม่เอาพอแล้วพอแล้ว มาผู้ติดตามจะถึงห้าร้อยแล้วขาดอีกเจ็ดสิบสี่คนติดตามให้หน่อยแล้ว มีคนมาใหม่ไหมอยากดูอีกไหม ตอนที่เขาตัดมาเขาไม่ได้น่าจะไม่ได้ตัดตอนที่ผมไล่แทงเขามาแต่แรกนะ เล่นกับโอเวอร์เหรอเฮ้ยผมพูดตรงๆนะไฟโอเวอร์เขาแข็งนะเขาศพออกไวมากนะ แบบผมเล่นได้แทงผมตายผมได้เล่นชีวิตเดียวแบบเขาศพผมไปไกลจัดอะ จริงครับพี่ชาร์ต ไม่เคยใช้อยู่แล้ว <coughs> เปิดอีกรอบใช่ไหม เอามุมเขาก่อนแล้วนะ มุมที่มันมีดราม่าอยู่ตอนเนี้ย ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่ขอโทษไม่เป็นไรผม ไม่เป็นไร ตอนนึงนะผมให้ดาบแบบ <laughs> รุ่นใหญ่มา ตั้งเป็นดาบให้แล้วครับสวยดาบใต้ฝุ่นก็มาวิดาบมาลืม มามามา ผมไม่รู้ว่ามันยังไงเว้ย เขาตัดมาแค่นั้นอ่านายกอ่าแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดแชทให้ดู ประมาณหกโมงครึ่งมั้งผมน่าจะโดนดึงไปเดี๋ยวเปิดหลักฐานให้ดู ใจเย็นครับ รุ่นใหญ่นะคนนี้ <coughs> มามามา นี่เห็นไหมนี่ นายกโดนัทนะส่งคลิปมา เออแล้วเขาก็เรียกผมเข้าดิสไป ผมก็ไม่ได้อะไร ไม่ใช่ไม่ได้อะไรดิเขาก็ส่งหลักฐาน ฝั่งเขามาก่อน เขาก็ถามว่าเอ้ยน้องตรงเนี้ยมีหลักฐานตรงนี้ไหมเพราะว่ามัน เราใช้หรือว่าไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าผมก็บอกว่าผมบริสุทธิ์ผมมีคลิป อ่ะผมก็ดูก่อนอ่ะดูดูก่อนนะ แค่ภาพผมกับภาพเขามันก็ไม่เหมือนกันแล้วดูดิ อันนี้คือผมไล่เขามาตั้งแต่ตรงนี้นะเห็นปะไล่มา จนถึงตรงเนี้ย อืมก็ตามนั้นแล้วดูภาพผม นี่ผมไล่เขามาแล้ว แหลกแหลกจัดไฟนี้ อ่ะเขาก็ยังหลบได้อยู่นะจังหวะแรก นี่จังหวะนี้อ่ะ หลายๆคนบอกว่าเขาแทงบล็อกมาแล้ว บล็อกบล็อกแต่มันมันบล็อกยังไงอ่ะบล็อกแบบพร้อมกันอ่ะมันไม่ใช่บล็อกแบบผมแทงไม่ได้อ่ะ แล้วผมก็รีตัวเนี่ยเห็นปะ ผมก็แทงไป เนี่ยภาพเขาคือหลบแต่ภาพผมมันไม่หลบเว้ย เนี่ยดูอีกทีก็ได้ของเขานะ อ่านี่คือภาพตรงกันอ่าผมก็แทง อ่ะผมก็ปกติ แล้วดูของผมผมไล่มาก่อน เขาก็เขาก็หลบได้จังหวะหนึ่งไปแล้ว เนี่ยภาพก็ไม่ตรงกัน ก็ประมาณเนี้ย ภาพลำหรือภาพไม่ลำอันนี้ผมแต่ว่าแน่ๆคือบูทคนยังไงก็บูทคนแน่ๆบูทไปแทง ใช่ใช่ตอนตอนนั้นคือ คือไฟรีหลังที่ห้าโมงแล้วประมาณหกโมงหกโมงครึ่งผมผมโดนนายกดึงไป อันนี้ฟังก่อนนะมันเป็นอย่างนี้นะไทม์ไลน์คือหกโมงครึ่งอ่ะผมอุ้มคาเท้าอยู่คือเกมนำถูกปะ ผมก็โดนนายกดึงไปอยู่ในตู้อ่ะขังเลยแล้วเขาก็พูดว่าเองรีบเข้าดิสมาตอนนี้เลยถ้าเองช้าหรืออะไรอ่ะ ห้ามช้าอะไรประมาณเนี้ยผมก็รีบเข้าไป แล้ว ผมก็ให้เขาเช็คตอนแรกเขาให้แชร์จอดูหลักฐานก่อนแล้วเขาก็ขอเลข AnyDesk ก็คือเลขที่เขาแบบเข้าคอมมาเช็คอะผมก็ให้ไป เขาก็ตรวจ ตอนแรกรอบแรกอะคือนายกโดนตรวจเอง
เอาเอาเอา
ก็ตรวจแล้วก็ ก็แบบเหมือนไม่เจออะแบบไม่ได้ตรวจแค่ช่วยๆนะเขาก็ตรวจละเอียดอยู่นะ มันก็ไม่เจอมันประมาณเกือบ เลยครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาก็ไม่อยากเบรกผมเท่าไหร่ ใช่ใช่เหมือนเขาไม่อยากเบรกผมเขาเลยให้ผมไปเล่น ให้ไปเล่นในลีนั้นแต่ว่าเล่นเล่นไม่ถึงลีนะพวกผมก็ คือพวกเขาก็มายืนสภากันไงพวกผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงต่อพวกผมก็เลยคุยกันว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนก็ได้นะคราวเนี้ย ผมมาออกมาแล้วแต่ว่า โดนประกาศเรียกอีกรอบนึง <coughs> อะไรประมาณนี้ แล้วก็ นายก ทักดิสส่วนตัวใน ticket มาว่าให้เข้าดิสไปหน่อยแล้วก็เช็คอีกทีนึงคือเช็ครอบเนี้ยเขาพาทีมงานที่เช็คแบบเช็คลึกแบบลึกๆเลยอะ ลึกจริงนะลึกลึกจัดอะผมไม่คิดว่ามันจะลึกได้ขนาดเนี้ยแบบว่า ไอ้ <laughs> แม่งเจองาน โอ ซี ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วอะ ประวัติการโหลดประวัติการลบอะไรมีหมดอะครับที่เขาเช็คอะ แล้วเขาค้นหาในช่องพวก YouTube หรือไฟล์ขยะเขียนว่าโปรหรือแบบ Notepad หรืออะไรสักอย่างอะแบบเกี่ยวกับโปรคือไม่เจอเลย อ่าแล้วคราวเนี้ยผมก็ ผมก็อยากให้เขาแบบ ยังไงอะ ให้คำตอบผมผมว่าหลังรีผมต้องไปเล่นเขาก็ เช็คละเอียดละเอียดแบบละเอียดจัดๆเขาก็ไปคุยกันผมก็เขาบอกให้ผมรอ พอคุยไปสักพักนึงเงียบไปสักสิบห้านาที เขาบอกโอเคเราเราตรวจหมดแล้วเขาตรวจหมดแบบทุกวิถีทางแล้วคือไม่โปร ไม่ไม่มีโปรแกรมช่วยเล่นอะไรเงี้ยเขาก็ให้ผมไปเล่นก็ก็จบอันนี้คือเรื่องนายกก็คือจบ <coughs> แต่ว่า ผมอะโดนลำเรื่องแบบว่า จะโปรได้ไงปิดโปรแล้วลบโปรไปแล้ว อ่ะคือผมโดนเรื่องนี้แบบว่า จะปิดได้ไงอ่ะลบไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอไฟหลังรีแม่ง ไฟหลังรีแม่งมาแพ้ไงประเด็นหนักกว่าเดิมผมโดนลำหนักกว่าเดิมก็คือ ปิดโปรเหรอปิดโปรแพ้ดิลบโปรไปแพ้ดิไม่เอาโปรมาเล่นแล้วเหรอ ดูดิแล้ว แม่งแบบยับอะ ใช่ใช่แบบ <coughs> เช็คละเอียดจริงนะผมพูดตรงๆนะ ผมถามคนดูดิคนดูลบไฟล์ในขยะแล้วคนดูคิดว่ามันกู้คืนได้ปะแบบถังขยะผมยังไม่รู้เลยมันกู้ยังไง แบบไฟล์ขยะที่ลบถังขยะ ไม่ไม่ไม่บินพี่แต่แบบแม่งโดนลำแบบว่า อย่างน้อยแม่ง ความรู้สึกคนนะพี่แบบว่ามันก็ไม่เต็มร้อยถูกป่ะแบบให้พูดก็คือแบบ ความรู้สึกแม่งแบบไอ้เหี้ยทำไมกูกูเล่นปกติทำไมกูโดนลำวะ ทำไมกูโดนด่าอะไรอะไรเงี้ย สู้ๆครับบอสขอบคุณครับใครเนี่ยจำได้ด้วยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน รออะไรครับปกติผมพูดอะไรให้นะปกติคนดู story เฟซหรืออะไรอ่ะไม่ไม่ถึงสามร้อยนะ ตื่นเช้ามาแม่งล่อไปเจ็ดร้อยคนอื่นๆมาดูห้าร้อย แล้วเมื่อสักพักเนี่ยมีคนมาเม้นทัวร์ลงผมผมลบไปแล้วบล็อกไปแล้วเนี่ยในเฟซเนี่ย ใช่ใช่คนคนเรามีสิทธิ์สงสัยจริงพี่ ใช่ใช่ใช่ผมให้เขาเช็คไงผมแบบมีสิทธิ์สงสัยอันนี้ไม่ผิดไม่ผิดใช่ใช่นายกเขาก็ แต่นายกอะเขามีความรับผิดชอบดีนะนายกเขาแบบว่า เออแบบเขาขอโทษทุกอย่างเรื่องให้เสียเวลาหรือเรื่องที่แบบให้มันเป็นอย่างนี้แบบที่ต้องมาเช็คต้องเบรกอะไรเงี้ยเขาขอโทษทุกอย่างผมมาเข้าใจทุกอย่างเพราะว่านายกเขาเขา เรียกว่าไงอะเขา เช็คแล้วก็ให้รอ เวลาคนมันก็เดินไปเรื่อยๆเขาก็ขอโทษแบบว่าเออมันไม่เจอจริงๆแล้วก็ขอโทษที่แบบ ต้องให้มาเช็คเพราะว่ามันเกิดการสงสัยเขาก็อธิบายเข้าใจทุกอย่างเออผม เข้าใจนายกเว้ย เพราะว่าเขาต้องทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วถ้าคนสงสัย ใช่ใช่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนายกอะ ดีดีด้วยแบบเออเขาก็ ไม่ได้ อย่างน้อยเขาก็เช็คให้เราแบบเราใส่สะอาดอะ